สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับสำหรับ ในภาคการใช้งานพ่นยาขยายหลอดลมนะครับ การพ่นยาขยายหลอดลมเนี่ยเราก็จะมีชุดสำหรับพ่นยานะครับก็มีกระเปาะมีสายแล้วก็มีข้อต่อนะฮะ วิธีการก็คือเราเปิดสวิตช์เครื่องนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องปรับ flow meter ขึ้นมาปรับให้เป็นศูนย์ก็ได้นะครับแล้วก็ทางด้านหน้านะครับให้เรากดเพื่อที่จะเปิดฝา นะครับ จะเห็นว่าเรามี connector โลหะอยู่อันนึงนะครับให้เอามาต่อกับสายออกซิเจน tubing นะครับ ต่อเข้าไปแล้วก็ปลายอีกด้านหนึ่งเราต่อเข้ากับชุดกระเป๋าพ่นยานะครับ ต่อให้แน่นนะครับ สำหรับข้อต่อตรงนี้นะครับเราสวมเข้าไปที่ด้านบนนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น mouthpiece สำหรับให้ผู้ป่วยอมในขณะที่ กำลังพ่นยาอยู่นะครับส่วนสายอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็ต่อเข้าทางด้านท้าย นะ เวลาที่เครื่องพ่นยากำลังทำงานนะครับให้ผู้ป่วยเนี่ยอมที่ตัว mouthpiece ตัวนี้นะครับแล้วก็สูด ละอองยาเข้าไปภายในปากนะครับ นี้เรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ ปลายโลหะด้านนี้นะครับให้เราเสียบเข้าไปที่ช่องโลหะตัวนี้นะครับดันเข้าไปตรงๆนะครับ เครื่องก็จะพ่นยาออกมานะฮะ ให้ผู้ป่วยอม สูดเข้าไปนะครับ ทำอย่างนี้จนกระทั่งยาหมดนะครับ พอยาหมดเราก็ปิดสวิตช์เครื่อง นะครับ ถอดอุปกรณ์ออกไปทำความสะอาดนะครับล้างทำความสะอาด นะครับ ถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับ สำหรับตัวแท่งโลหะตัวนี้นะครับเวลาเราจะถอดออกก็คือให้เราจับที่ ข้อต่อโลหะข้างในแล้วก็ดันเข้าไปภายในเครื่องนะครับ มันจะดีดออกนะฮะมันจะดีดออกมาให้นะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลาเราใส่นะฮะดันเข้าไป แต่พอเราเอาออกนะครับก็ดันตัวนี้มันจะดีดออกมาให้นะครับหลังจากนั้นเราก็ถอดข้อต่อออก นำอุปกรณ์ทั้งหมด นะครับนำอุปกรณ์ที่สัมผัสกับผู้ป่วยตัวนี้ไปทำความสะอาดนะครับ ส่วนสำหรับข้อต่อตัวนี้เราสามารถเก็บไว้ในช่อง ทางด้านหน้าเครื่องได้นะครับแล้วก็ปิดเพื่อป้องกันอุปกรณ์ข้อต่อหายนะฮะ เราจะใช้งานก็คือหยิบออกมานะครับ นี้ก็ จบวิธีการ ใช้งานสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่นยาขยายหลอดลมนะครับขอบคุณครับ